สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BlackChainYeon นะครับ ก็เนื่องจากคลิปนี้นะเป็นคลิปแรกของปี 2022 เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะสวัสดีปีใหม่ทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับ อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปเก่าๆในช่องผมเนาะคลิปในปีที่ผ่านมา เข้ามาแสดงความเห็นเข้ามา Subscribe ช่อง อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับ ปีนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวอีกปีหนึ่งนะครับ จะพยายามผลิตคอนเทนต์ดีๆ ผลิตคลิปให้ได้มากเลย ความตั้งใจเป้าหมายของผมในปีนี้เนี่ย จะพยายามผลิตคลิปให้ได้อย่างน้อยเดือนละประมาณ 10 คลิปเป็นอย่างต่ำ ถ้าได้มากกว่านั้นเนี่ยก็จะยิ่งดีเลย เพราะฉะนั้นก็ไปรับชมกันก่อนเลยครับสำหรับคลิปแรกของปีนี้ โดยเป็นเรื่องของ Klaus มหัศจรรย์ตำนานคริสต์มาสที่เป็นแอนิเมชันในปี 2019 เป็น original ของ Netflix ด้วยนะ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงทำเรื่องนี้เรามาดูเป้าหมายกันก่อน มาดูสาเหตุกัน ก็เนื่องจากคลิปนี้ เป็นคลิปที่ช่องของผมเนี่ยมียอด Subscribe ถึง 100 คนพอดีเลย แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยในปีที่ผ่านมาในคลิปของนาจาเกิดอีกครั้งก็ยังเทพ มีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาแสดงความเห็นว่าเขาอยากจะรับชมผมทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์เรื่อง Klaus อยู่ ผมก็เลยบอกว่าโอเคครับ ผมเคยดูเรื่องนี้เนี่ยใน Netflix เมื่อเดือนธันวาคมปี 2019 ก็เลยโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงธันวาคมปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ย ผมจะรับชมอีกรอบแล้วกัน แล้วผมก็จะผลิตคลิปขึ้นมาให้กับทุกๆคนได้รับชมกัน แต่พอดีว่าไม่ได้ว่างอัดในช่วงสิ้นปี ก็เลยมาอัดในปีนี้แล้วกันเป็นคลิปแรกของปี 2022 เนาะโอเคครับ ไปรับชมกันได้เลย อย่างแรกอันนี้เป็นเพจ Facebook นะครับ ถ้าใครสะดวกก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ต่อมาครับ คลิปของเราจะมีคำชี้แจงและคำเตือนอยู่เสมอเนาะ อย่างที่บอกครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิจารณ์เนาะ เพราะฉะนั้นจะมีการกล่าวถึงเนื้อหาสำคัญของเรื่อง แต่เราเนี่ยไม่ได้ทำคลิปแนว spoil แบบเล่าเรื่องนะ เราจะไม่ได้มานั่งเล่าเรื่อง ถ้าใครอยากรับชมก็สามารถไปรับชมใน Netflix ได้เลย เราจะมาพูดคุยเหมือนกับอารมณ์พูดคุยหลังดูกันซะมากกว่า ประมาณนี้ครับ อย่างสุดท้ายก็คือเราไม่สนับสนุนการดูหนังเถื่อนนะครับ ถ้าใครอยากรับชมเรื่องนี้ก็สามารถสมัคร Netflix แล้วก็เข้าไปรับชมได้เลย ภาพเนี่ยคมชัดแน่นอน โอเคข้อมูลพื้นฐานที่ควรรู้ก่อนก็เรื่องนี้เป็นแอนิเมชันสัญชาติสเปนเนาะจริงๆถือว่าเป็นม้ามืดนะ เพราะว่าไม่ได้เป็นแอนิเมชันของดิสนีย์ไม่ได้เป็นแอนิเมชันของ DreamWorks แต่อย่างใด จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นม้ามืดมากๆ แต่ว่าตัวผู้กำกับเนี่ยถ้าใครที่คร่ำหวอดในวงการแอนิเมชันพอศึกษาพวกชื่อเสียงของผู้กำกับเนี่ยก็จะเห็นว่าผู้กำกับเรื่องนี้จริงๆเขาเคยทำงานให้กับดิสนีย์มาก่อนเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครรับชมเรื่องนี้ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราได้เสพกลิ่นอายของดิสนีย์เข้ามาแบบเต็มตัวเลยนะถึงแม้ว่าจริงๆแล้วมันจะไม่ได้เป็นแอนิเมชันของดิสนีย์แต่อย่างใดเนาะเพราะว่าผู้กำกับเนี่ยเขาเคยทำงานให้กับดิสนีย์ซึ่งเขาเคยทำงานในเรื่องของเฮอร์คิวลิสในเรื่องของอื่นๆมากมายเลยมีหลายเรื่องลองไปหาประวัติดูได้นะครับโดยเรื่องนี้มีความพิเศษมากๆเลยถึงแม้ว่าจะเป็นแอนิเมชันในปี 2019 ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะปัจจุบันนะ แต่ว่าเขาทำออกมาเป็นแนว 2D ซึ่งปัจจุบันเนี่ยแอนิเมชันจะเป็น 3D กันหมดละเนาะแล้วก็เอาธีมคริสต์มาสที่จริงๆแล้วเนี่ยมีการนำธีมคริสต์มาสมาทำได้หลากหลายเรื่องมาก ไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นแอนิเมชันก็เอาคริสต์มาสเนี่ยมาทำเยอะมากมาย เรื่องนี้มีจุดเด่นอะไรทำไมถึงเลือกที่จะใช้ธีมคริสต์มาสมาเล่าเรื่อง เรามาดูกันดีกว่าเนาะโดยเรื่องนี้ได้รับรางวัลมากมายเลยนะ แต่ว่า เกือบจะได้รางวัลออสการ์ในปี 2019 แต่เขาก็แพ้กับ Toy Story ภาค 4 ไปก่อน โดยจริงๆมันก็เหมาะสมเลยครับ Toy Story ภาค 4 เนี่ยก็เหมาะสมที่จะได้ออสการ์เนาะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ได้รับเข้าชิงเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้รับรางวัลไปเพราะว่าแพ้ให้กับ Toy Story แต่ถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมเนี่ย จริงๆผมว่าเรื่องนี้ไม่น้อยหน้านะ จริงๆจะได้ออสการ์ก็ไม่แปลก หรือจะแพ้ Toy Story ไปเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบพ่ายแพ้แบบเสียศักดิ์ศรีอะไร มันก็สมศักดิ์ศรีอยู่เนาะ เพราะว่าจริงๆเขาก็ได้รางวัลอื่นๆมากมายเลย โดยรูปเนี้ยสังเกตว่าเป็นรูปที่ไม่ได้มีในเรื่องนะ เป็นรูปที่ผมไปหาข้อมูลมา แล้วก็เจอว่ามันเป็นรูปเหมือนกับเขาเรียกว่ายังไงอะเหมือนกับเป็นอารมณ์เป็นดีไซน์ตัวละครของแจสเปอร์ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะออกมาเป็นแจสเปอร์คนปัจจุบัน ถามว่าทำไมถึงเป็นแจสเปอร์แบบนี้ เพราะว่าถ้าใครได้รับชมแล้วเนี่ยจะเห็นว่าแจสเปอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่ เล่ามาว่าเขาเป็นตัวละครที่ไม่มีน้ำยา ไม่มีน้ำยาในที่นี้หมายความว่าเขาเนี่ยพยายามทำตัวเป็นแบบ ทำตัวไร้ค่า เพราะว่าเขาเป็นคนที่เกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยเนาะเขาก็แค่ใช้ชีวิตของเขา เขาไม่จำเป็นจะต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวเองหรือคุณค่าให้กับใคร เพราะว่าเขามีเงินใช้ พ่อของเขาเป็นถึง ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร อธิบดีกรมไปรษณีย์ไหมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่ว่าเป็นแบบเป็นคนมีอำนาจในวงการไปรษณีย์อ่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็ถือว่าเขามีเงินมีทองใช้เป็นลูกเศรษฐี เขาก็ใช้ชีวิตอย่างเดียวเลย ใช้ชีวิตแบบไร้ค่า เพราะฉะนั้นตัวละครที่ดีไซน์ออกมาเนี่ยก็เลยดีไซน์หน้าตาประมาณนี้ ก็คือเป็นตัวละครที่ใช้ชีวิตโดยไม่สนใจบุคลิกของตัวเอง ขอแค่ตัวเองได้เสพความสุขก็พอแล้ว แต่สุดท้ายก็ออกมาเป็นตัวละครแจสเปอร์ที่เราเห็นในแอนิเมชันเนาะ ก็จะสังเกตว่าหน้าตาจะไม่ได้เป็นประมาณนี้ เพราะว่าถ้าหน้าตาประมาณนี้เนี่ยมันเกินไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าแจสเปอร์ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเป็นคนหนุ่ม ให้เขาแบบมีหน้าเกลี้ยงเกลาหน่อยก็ดี อันนี้มันแบบมีหนวดเคราเยอะเกินไป โอเค อันนี้เป็นเครดิตนะครับ ถ้าใครอยากไปดูพวก character design ก็สามารถเข้าไปดูในเครดิตตรงที่ผมแปะเอาไว้ตรงนี้ได้เลย หรือว่าทุกคนอาจจะพิมพ์เข้าไปใน Google ก็ได้ว่า Character Design Klaus 2019 อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวละครเป็น Character Design ของตัวละครเขาในตอนแรกนะครับ ก็จะสังเกตว่าหน้าตาจะค่อนข้างที่จะดุกว่าตัว Klaus ในแอนิเมชันที่เราเห็นเนาะ Klaus ในแอนิเมชันที่เราเห็นเนี่ยจะมีความใจดีมากกว่านี้ อันนี้ค่อนข้างดุไปนิดนึง โอเค เรามาดูพล็อตเรื่องที่สำคัญกันดีกว่า เราจะเห็นว่าแจสเปอร์กับเขาเนี่ยพยายามจะพูดประโยคนี้หลายครั้งมากเลยเนาะในเรื่อง คือคำว่าการกระทำที่ปราศจากความเห็นแก่ตัวอย่างแท้จริง จุดประกายให้เกิดการทำความดีอยู่เสมอ ซึ่งคำนี้เป็นพล็อตหลักๆของเรื่องนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวแจสเปอร์เองที่ตอนแรกเนี่ยเขา ทำสิ่งที่เขาอยากทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เพราะว่าเขาเนี่ยถูกพ่อส่งมาที่เมืองนี้ซึ่งเป็นเมืองที่แบบอยู่ยากเนาะ แล้วตัวไปรษณีย์เนี่ยตัวบุรุษไปรษณีย์เนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีบทบาทสำคัญอะไรในเรื่อง เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้ส่งจดหมายหากัน เขาจะส่งจดหมายหากันได้ยังไงในเมื่อเขาเป็นอริกันระหว่างสองตระกูล เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นความท้าทายของแจสเปอร์มากๆเลย ซึ่งแจสเปอร์เนี่ยได้รับคำสั่งว่าคุณจะต้องส่งให้ได้ 6,000 จดหมาย 6,000 ฉบับนะ คุณถึงจะกลับไปบ้านได้ คุณถึงจะกลับไปเสพสมเสพสุขได้ ซึ่งตัวแจสเปอร์เนี่ยเขาก็ต้องการจะส่งจดหมายให้ครบ 6,000 โดยไม่ได้สนใจอะไรอะจุดมุ่งหมายเขาขอแค่ส่งให้ครบ 6,000 ก็พอ เพราะฉะนั้นการกระทำของเขาเนี่ยมันก็เลยมีความเห็นแก่ตัวอยู่ ก็คือเขาต้องการทำตามความต้องการของเขาเนาะ ส่วนเขาเองเนี่ยก็พยายามจะทำความดีในมุมของเขาเนาะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะส่งของเล่นออกไป เนื่องจากเขาเคยทำของเล่นให้กับลูกชายที่กำลังจะคลอดกำลังจะเกิดขึ้นมาเนาะ แต่สุดท้ายแล้วลูกชายของเขาก็ไม่ได้เกิดขึ้นมา แถมภรรยาของเขาก็จากไปซะก่อน แต่ว่าของเขาตัวบ้านของเขา ผมหมายถึงเขาที่เป็นตัวละครนะ ตัวเขาเองเนี่ยก็มีของเล่นเก็บเอาไว้ในบ้านมากมาย เขาก็เลยพยายามมองว่าเขาไม่ได้มีเด็กอยู่กับเขาแล้ว แต่ว่าเขามีของเล่นเนี่ยเขาก็ควรจะส่งต่อของเล่นไปให้เด็กคนอื่นๆ เขาก็เลยพยายามทำความดีด้วยการแจสเปอร์เป็นบุรุษไปรษณีย์ใช่ไหม งั้นแจสเปอร์ก็ช่วยไปส่งของเล่นให้เขาหน่อย เขาเนี่ยเป็นคนทำ แจสเปอร์เป็นคนส่งประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะค่อยๆคลายปมในเรื่องเนาะ อย่างแจสเปอร์ที่ตอนแรกพยายามทำการกระทำที่ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัว แต่ว่าเมื่อเห็นความดีของเขา เมื่อเห็นรอยยิ้มของเด็กๆ เมื่อเห็นความสุขของเด็กในเมือง และการเปลี่ยนไปของประชากรในเมือง ประชาชนในเมืองเนี่ย เขาก็เริ่มเห็นว่าจริงๆการกระทำของเขาเนี่ยมันมีคุณค่านะ แล้วถ้าเขาทำในความเห็นที่มันมีความเห็นแก่ตัวอยู่เนี่ย มันก็จะไม่มีประโยชน์แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็ต้องตัดความเห็นแก่ตัวไปซะ มันจะจุดประกายให้เกิดความดีงามขึ้นในสังคม ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นพล็อตแรกที่เป็นพล็อตหลักที่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นตรงกันเนาะ ไม่น่าจะมีใครมองข้ามจุดนี้ไป ถ้าใครดูจบก็น่าจะ get point จุดนี้แน่นอน ต่อไปเป็น point ที่2ที่บางคนอาจจะมองข้ามไปเนาะ ผมอยากจะมาเพิ่มเติมให้ ก็คือการศึกษาเนี่ยมันคือสมบัติที่ดีที่สุดที่มนุษย์เราสามารถถ่ายทอดให้กันได้ เราจะเห็นว่าตัวละครนางเอกเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นครูในเรื่องเนาะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็พ่ายแพ้กับความจมปลักของประชาชนในเมืองนี้ ซึ่งไม่ได้อยากจะมีความรู้แต่อย่างใด จำแค่ว่าสิ่งที่ ต้นตระกูลบอกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษแต่อย่างใดก็บอกมาว่าเราจะต้องเกลียดชังอีกฝ่ายหนึ่งเกลียดชังอีกตระกูลหนึ่งโดยไม่สนใจอ่ะไม่ได้จำเป็นจะต้องมานั่งศึกษาหาความรู้เพราะว่าชีวิตไม่ต้องทำอะไรเกิดมาก็แค่เกลียดอีกฝั่งหนึ่งเกลียดอีกกำแพงหนึ่งเกลียดอีกฝั่งของหมู่บ้านอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยหมดหวังแล้วก็รู้สึกว่าโอ้กูต้องออกไปจากเกาะนี้ให้ได้ต้องออกไปจากเมืองนี้ให้ได้เพราะว่าเมืองนี้มันสิ้นหวังเหลือเกินเขาก็เลยเลิกที่จะเป็นครูแล้วก็มาหันมาขายปลาแล้วก็เก็บเงินเนาะแต่สุดท้ายแล้วแจสเปอร์ก็เป็นตัวละครที่เหมือนกับเป็นตัวเชื่อมโยงแล้วก็คลายปมให้อีกครั้งหนึ่งก็ส่งเด็กมาเรียนหนังสือเพื่อที่เด็กจะได้เขียนหนังสือเป็นพอเขียนหนังสือเป็นจะได้เขียนจดหมายได้ใช่ไหมซึ่งครูเนี่ยตอนแรกก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะเขาก็รู้สึกว่าเขาหมดไฟในการเป็นครูมานานแล้วแต่เมื่อเห็นเด็กอยากเรียนหนังสือเมื่อเห็นความต้องการที่เด็กจะมีความรู้อยากมีความรู้อีกครั้งเนี่ยเขาก็กลับมาเป็นครูแล้วเขาก็มีความสุขสุดท้ายแล้วตัวละครครูท่านนี้ก็ไม่ได้อยากจะออกจากเมืองนี้เนาะอยากจะเป็นครูสอนเด็กต่อไปถึงแม้ว่าเมืองนี้มันจะสิ้นหวังสักแค่ไหนแต่เด็กๆก็ช่วยจุดประกายจุดไฟในความหวังจุดไฟที่สิ้นหวังลงไปของเขาให้มันลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์สามารถถ่ายทอดให้กันได้เด็กๆทุกคนก็ควรจะได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ดีที่สุดเนาะเราอาจจะไม่ต้องการศึกษาที่แบบเป็นระดับปรมาจารย์ระดับศาสตราจารย์แต่ว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยศึกษาเถอะครับอย่าทิ้งมันไปเลยทุกคนควรจะมีการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างน้อยก็มัธยมศึกษาปีที่6เนาะ ต่อไปครับเป็น point ที่3ที่ผมอยากจะมาเสนอซึ่งจริงๆทุกคนก็น่าจะเห็นเหมือนกันก็คืออย่าปล่อยให้ความเกลียดชังของผู้ใหญ่เนี่ยมาครอบงำและตีกรอบความไร้เดียงสาของเด็กๆเราจะเห็นว่าเด็กๆในเมืองเนี่ยจริงๆแล้วเกิดมาก็ไม่ได้รู้อะไรเลยไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรแต่ว่าผู้ใหญ่ก็พยายามไซโคว่าเฮ้ยไอ้หนูเกิดมาเนี่ยเราเป็นตระกูลที่1ตระกูล A เกลียดชังกับตระกูลที่2หรือตระกูล B เราจะต้องทะเลาะกันจะต้องตีกันแค่ลั่นระฆังก็ต้องตีกันแล้วซึ่งชีวิตของเด็กเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาสดใสมากเลยนะแต่ว่าเขาถูกความเกลียดชังของผู้ใหญ่มาสั่งสอนแล้วก็มาตีกรอบความไร้เดียงสาของพวกเขาแจสเปอร์ก็เลยเข้ามาคลายปมตรงนี้โดยการให้เขียนจดหมายไปให้เขานะจริงๆคือให้เขียนจดหมายให้กับแจสเปอร์ก่อนแล้วแจสเปอร์จะส่งไปให้เขาเขาก็จะส่งของเล่นมาให้ซึ่งเด็กๆทุกคนนะชอบของเล่นอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนก็ได้เขียนจดหมายแล้วทีนี้เด็กๆทุกคนก็ได้ทำความดีเพราะว่ามันมีคำหนึ่งที่แจสเปอร์พูดมาว่า เขาจะส่งของเล่นให้กับเด็กที่ทำความดีเท่านั้นเพราะว่าจริงๆในเรื่องเนี่ยมันมีเด็กเกเรคนหนึ่งใช่ไหมที่ส่งจดหมายเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้รับของขวัญเหมือนกับเด็กคนอื่นคือตอนแรกเนี่ยแจสเปอร์บอกว่า เด็กทุกคนที่ส่งจดหมายจะได้ของขวัญ แต่เด็กเกเรคนนั้นเนี่ยส่งจดหมายเหมือนกัน แต่แจสเปอร์เนี่ยก็แกล้งเด็กคนนั้นด้วยการไม่ส่งจดหมาย เด็กคนนั้นก็เลยไม่พอใจแจสเปอร์ก็เลยบอกว่าถ้าอยากได้ของขวัญเนี่ยต้องเป็นเด็กดีซะก่อน เพราะฉะนั้นเด็กทุกคนก็เลยอยากที่จะเป็นเด็กดี แต่เชื่อเถอะครับว่าเด็กจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นเด็กดีอยู่ละ เพียงแต่ว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันหล่อหลอมให้เด็กแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เด็กบางคนเจอสิ่งแวดล้อมที่ดีก็เป็นเด็กดี เด็กบางคนเจอสิ่งแวดล้อมที่แย่ก็เป็นเด็กที่เกเรไป ซึ่งจริงๆตรงนี้มันเป็นความเห็นส่วนใหญ่ของสังคมเนาะ เป็นจิตวิทยาของสังคมว่าเด็กทุกคนล้วนแต่เป็นผ้าขาวล้วนแต่เป็นเด็กดี แต่ว่าถูกสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำให้มันดำขึ้นทำให้มันสกปรกขึ้น แต่ว่ามันก็มีความเห็นของอีกหลายๆท่านนะ เป็นความเห็นอีกมุมหนึ่งว่าจริงๆแล้วเด็กเนี่ยมันก็มีสันดานของมันที่ไม่เหมือนกัน เด็กบางคนก็เลวโดยสันดาน เด็กบางคนก็ดีโดยสันดาน ซึ่งตรงเนี้ยผมไม่ได้ฟันธงว่ามุมมองไหนมันเป็นมุมมองที่ถูกหรือผิดนะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อของท่านทุกท่านเลย ทุกท่านก็สามารถไปตัดสินใจได้ว่าอยากจะเชื่อแบบไหน อยากจะเชื่อว่าเด็กทุกคนเป็นผ้าขาว เด็กทุกคนเป็นคนดีก็ได้ หรือจะเชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยมันมีนิสัยตามสันดานของมันอยู่แล้วก็ได้เหมือนกัน อันนี้ผมไม่ได้พูดหยาบนะ มันเป็นคำศัพท์เนาะ คำว่าสันดานมันคือรากลึกของจิตใจ มันเป็นนิสัยรากลึกอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้หยาบอะไร ก็อยากให้รับฟังไปตามนี้แล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับว่าความไร้เดียงสาเนี่ยมันสามารถ ทลายกรอบออกมาได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยก็เป็นเหมือนความดีงามเนี่ยที่ช่วยทำให้ผู้ใหญ่ที่เกลียดชังกันเนี่ยคลายความเกลียดชัง เราจะเห็นว่าเรื่องนี้เขาถ่ายทอดออกมาได้ดีมากเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นฉากเอาอาหารไปส่งให้กับบ้านที่เราเกลียด ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันก็เป็นเหมือนอารมณ์เหมือนแขวะกันนะเนาะว่าแบบเฮ้ยฉันเอาเค้กไปให้เธอเนี่ย ฉันต้องการจะทำร้ายเธอหรือว่าต้องการจะทำให้เธอเสียหน้าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าสุดท้ายไอคนที่รับเค้กมาก็รู้สึกว่าไม่ได้อะอยู่ดีๆมารับจากศัตรูได้ยังไงใช่ไหมก็ต้องเอาของขวัญที่ดีกว่าที่เยอะกว่าไปให้กับอีกฝั่ง ซึ่งพอมันทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยจากการแขวะกันการแซะกันมันกลายเป็นการให้กันด้วยใจ เพราะฉะนั้นแต่ละตระกูลไม่ใช่แต่ละตระกูลสิในเรื่องมัน2ตระกูลเนาะทั้ง2ตระกูลที่เกลียดชังกันเนี่ยก็เลยหันหน้ามาคุยกันหันหน้ามาดีกันมากขึ้นเนาะก็เริ่มจากเด็กๆเนี่ยแหละเป็นคนคลายปม ซึ่งแล้วเด็กคลายปมได้ไงก็มันมาก็จากตัวละครแจสเปอร์เนาะ ต่อไปเป็นปมสุดท้ายที่ผมรู้สึกว่าเขาสอดแทรกมาในเรื่องได้ดีนะ ซึ่งบางคนอาจจะมองข้ามปมนี้ไปเพราะว่ามันไม่ได้เป็นประเด็นหลักประเด็นหลักมันเป็นเรื่องของอย่างที่บอกมาเนาะเป็นเรื่องของความเกลียดชังไม่สามารถครอบงำเด็กได้ความไร้เดียงสาของเด็กสามารถทลายปมความเกลียดชังได้หรือแม้กระทั่ง ประเด็นแรกเนาะที่ผมบอกว่าการกระทำที่ปราศจากความเห็นแก่ตัวอย่างแท้จริงจะจุดประกายการทำความดีอยู่เสมออันนี้เป็น point หลักของเรื่องเลยแต่ว่า point ที่มันซ่อนเอาไว้เนี่ยคือการมีตัวตนการไร้ตัวตนแล้วก็การตามหาตัวตนเพราะว่าเพลงในเรื่องเนี่ยชื่อเพลงว่า Invisible เนาะซึ่งความหมายเนี่ยมันก็ตรงตัวเลยตัวแจสเปอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่ไร้ค่ามาก่อนเป็นตัวละครที่ใช้ชีวิตได้อย่าง ไม่มีประโยชน์แต่อย่างใด แต่ว่าพอเขามาอยู่ที่เกาะนี้มาอยู่ที่เมืองนี้เนี่ยเขาก็เริ่มเห็นคุณค่าของชีวิต เริ่มเห็นสิ่งที่เขาถนัด เริ่มเห็นสิ่งที่เขาสามารถทำได้หนึ่งก็คือการพยายามส่งจดหมายการเป็นบุรุษไปรษณีย์ที่ดี ถึงแม้ว่าเมื่อเขากลับไปเมืองหลวงจริงๆ เขาอาจจะไม่ได้เป็นบุรุษไปรษณีย์ที่ดีเท่ากับคนอื่น แต่เมื่อเขามาอยู่เมืองนี้เขาสามารถเป็นบุรุษไปรษณีย์ที่ดีได้ เขาสามารถส่งต่อสารความดีงามของเด็กๆ ไปให้กับเหล่าผู้ใหญ่ที่มีความเกลียดชังได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นเหมือนกับการตามหาตัวตนของเขาเองเนาะ การที่พ่อของเขาส่งมาอยู่ที่สเมียเรนสเบิร์กเนี่ยก็เป็นการตามหาตัวตนอย่างหนึ่ง จากการไร้ตัวตนก็เป็นการมีตัวตนเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งเด็กน้อยคนนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเด็กน้อยคนนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาพูดภาษาอะไรเขาเป็นชาวเผ่าอะไรเนาะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยไม่สามารถแปลซับออกมาได้เลย ก็เป็นแบบอารมณ์เหมือนฟังไปเถอะ เด็กเขาน่ารักอะ่ะก็ฟังไปเป็นตัวละครที่ออกแบบมาให้น่ารักอย่างเดียวเลยเนาะก็สามารถครองใจผู้ชมทุกๆท่านไปได้เลย ก็เด็กน้อยคนนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นเด็กน้อยที่ตอนแรกไร้ตัวตนเนาะเพราะว่าเขาพูดไม่ได้ หมายถึงว่าเขาพูดภาษาที่คนอื่นพูดไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็พยายามตามหาตัวตนพยายามไปเรียนหนังสือพยายามฝึกเขียน สุดท้ายเขาก็สามารถสื่อสารออกมาได้ แล้วก็คุยกับคนอื่นรู้เรื่องเนาะซึ่งการรับฟังเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการ ตามหาตัวตนที่ดี การมีตัวตนที่ดีเนาะเพราะว่าการรับฟังคนพูดเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจริง ๆ เรามีตัวตนอยู่ตรงนั้นนะ แต่เราพยายามทำตัวไร้ตัวตนให้คนเขาพูดได้อย่างแบบสบายใจมากขึ้น ซึ่งฉากนี้ทำออกมาได้ดีเลยนะ จากแจสเปอร์ที่ไม่เคยจะพูดความในใจออกมาเลย แต่ว่าพอแจสเปอร์อยู่กับเด็กน้อยคนนี้แจสเปอร์ก็สามารถพูดความในใจได้แบบเต็มที่เนาะประมาณนี้ครับสำหรับพล็อตหลักที่ผมอยากจะนำเสนอเนาะมีอยู่4พล็อตแล้วก็สุดท้ายแล้วอยากจะพูดถึงความดีงามของเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้ถ้าใครยังไม่ได้รับชม อยากให้รับชมสักครั้ง ซึ่งตอนนี้วันที่ 8 มกราคมที่ผมจะลงคลิปเนี่ย จริงๆมันเป็นวันเด็กด้วยเนาะก็เหมาะสมพอดีเลย ถ้าใครที่เป็นเด็กน้อยมารับชมก็สามารถไปรับชมได้ใน Netflix เลยนะครับ ส่วนถ้าใครเป็นผู้ใหญ่แล้วยังไม่เคยรับชมเรื่องนี้ก็ลองไปรับชมกันดู เรื่องนี้มันดีมากๆเลย ถ้าใครไปดูรีวิวใน Facebook ในโซเชียลหรือว่าใน Google ก็จะเห็นว่าเรื่องนี้รีวิวไปทางบวกซะมากเลย แทบจะไม่มีใครรีวิวไปทางลบเลยด้วยซ้ำเนาะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าถามผมว่าผมให้คะแนนประมาณเท่าไหร่ ผมให้ 10 เต็ม 10 เลยนะ ก็มันไม่รู้จะหักอะไรอะจริง ๆ มันอย่างที่ผมบอกอะว่าถ้าเป็นผมอะผมก็คิดว่ามันสามารถได้ออสการ์ได้ด้วยซ้ำเนาะขอบคุณที่รับชมมากๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปเรื่องไหนก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ